สวัสดีครับ วันนี้พามาเดินเขานะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านบ่าวกรคนสกลนะครับ เดี๋ยวพาไปเดินเขานะครับผม ไปกันเลย เดินเขา
โอ้นี่ดี โอ้ดีตัวนี้
วันนี้คนจะเยอะหน่อย
เอาเก็บไว้ดีเด้อเดี๋ยวบอกนั้นมันเอาไปใส่ได้
<laughs>
เดี๋ยวหาได้เปลือกพ่อน้องกูได้เก็บไว้
โอ้ยห่อนเด้อบานเนี่ย
เออพี่บ่ถอดไว้ไปถอดไปรวดบ่ล่ะ
<laughs> ราคาครับมันเย็นเด้อสัน เพื่อมันเย็นเด้อ
เออแม่นอยู่ดอกมันเย็นเด้อพี่แม่นอยู่ดอกบ่อย่าไปถอดดอก นั่นแล้วเขาใส่ดี ถอดบ่ล่ะ
เปิดข้างหนาว
ไปถอดนะไปถอดมันเย็น มันไม่เจือไม่ค่อยได้ออกกำลังงานกินข้าวโอ้
<laughs>
นะกินได้เบียร์ได้เหล้านะ
นี่แหละ ชุ่มฉ่ำ
โอ้ยเห็นว่าสั่งยอ่ดบักตูม
นี ผักนี่ผักกูดที่เขาซื้อกินนะ
เออนี่ก็พี่เนาะใบเนาะยอด
เออนั่นแหละ
โอ้ยมันยอดบักตูม
บอกว่า
เยี่ยมเยี่ยมล่ะ
แม่น
บางทีมันขึ้นไปเรื่อยเรื่อย
ออกกำลังกายรอบค่ำ
บางทีมันขึ้นไปเรื่อย
เออ
โอ้ยสูงเลยสูงนี่
<laughs> เพิ่งสีย่างขึ้นมาบอกว่าสูง <laughs> ล็อกรถแล้วไปละ
ล็อกแล้วครับ เป็นล็อกแล้วก็ล็อกดีแต่
ไปตามกันไปตามกันไป
โอ้ยหัวสิมือหยุดนะเดี๋ยวเหยียบหายหมกมาย่างเลยเดี๋ยว
เออ อืม
นี่อยู่ดีเหยียบหายหมกสองมือ มันไม่เขาเฮ็ดดอกสองมือมันเป็นหมู่เลย
เห็นปะ
没有，哎呀，还没下来。
มาสำนีก็ได้เหงื่อแล้ว
สองมือ
เฮ้ย โอ้ <laughs> หาวแหบๆเลยเว้ย
ของแท้
ของแท้เลยงานนี่ คนหลายมือนี่พี่น้อง
对啊，抽烟真的是。
อันนี้ต้องเรียนถึงจริง
สุดเฮามันแล่นบ่ได้ดอก
เออสิถ้ามันยางเที่ยวเนาะยางกับแบบนั้น
เขาเจ้าแล่นขึ้นเจ้าของสิได้ค้านขึ้น เพิ่งแน่สั้นขึ้นเรื่อยเลย
เยอะไปเนาะ
<laughs>
มึงจะมาจากไหนย่างขึ้นมานี่บ่
เออกันย่างกันมานี่แหละ
ไปเรื่อยๆเลย
มันจนฮอดอุโมงค์ที่เข้าไปอันตลาดทะเลพุ่น
โอ้
<laughs> แต่ไปบ่ฮอดมันไกลโพด
เป็นผู้เฒ่าคือการย่างขึ้นมา
เออมีหม่องให้พักอยู่
โอ้หนุ่มเดือดเลย บ้านเขาเป็นหยัง เขาไม่เปิดให้คนมาก
我们等一下到车上听。
สูง
พวกเราอยู่ในปูเนี่ย เทียนมาไปเบิ่งหมองวิวยืนวะ
ยืนพ้นทางขึ้นมา
มันมีหน้าผาข้างบนมั้ง
เฮ้ยมาลาย เดี๋ยวศาลานั่งพักเมื่อย ทางใต้ก็มีทางย่างเด้อ
แม่นที่อุโมงค์หยัง
มาแล้วมาแล้ว
เดี๋ยวพี่ก็ถ่ายแล้วมัน
คนทั้งเทิงก็มี
บ่
เขาเจ้าชมวิวทั้งเทิง โอ้
อ๋อ แล้วทีนี้จุดนั่งอยู่นี่สิ
อืม
不同的叶子，你看这个。
ไปเรื่อยๆมึงนะเลิกแหละ โอ้
เห็นที่เขา
สูงบ่สูง โอ้ทะเล คนมองอันที่ไปสะพานไอ้อันตลาดป่า
โอ้พี่มันเห็นเบิดทั้งนั้นพี่
เออ
อู้ยคุณทะเลบ่คือมัน
อืม <laughs>
มาพักเห็นเบิดเลย
มึงนะเรา
โอ้ที่ช่วงเลี้ยงขึ้นนั่งตรงนี้นี่คือโชคดีของนี่
เออ
หม่องนั้น
พี่ซื้อไฟสายมาพี่ยันกลับคำนะ
อู้สิมันยามหอย
ไปไกลมันสิมีร้านอาหารอยู่
อ๋อที่มีทางเดียวกันบ่ขึ้นย่างไปพุ่นมาย่างรอไปจังซี่บ่
เออมันสิมีทางเลี้ยวขึ้นอยู่ทางเทิงก็ได้หาจักเลี้ยวหม้องใด
มันสิมีหม้องเฮาจอดรถมันเขาย่างมาเอาแม่นบ่
เออย่างมาคือกัน
มันกลับไปลงหม้องพุ่น
อืม ครับก็คือย่างกลับคืนนั่นแหละ
แสดงว่าทางขึ้นมันทางเดียวทางพุ่น
อืม
ทางเฮาขึ้นมานี่
โอ้ยลงเขาบาด
แตกเสือๆมันคนเลย
มีแต่ผู้เฒ่าได้มาย่าง
เห็นว่าขนาดผู้เฒ่าเด้
อืมขนาดผู้เฒ่าเขาเจ้ายังมาย่างออกกำลังกาย
ไม่รุ่นยังอาย เสียงลมก็เสียงทะเลยังพูดบน
ล่มแล้ว โอ้โห
โหมันสูงเลยทั้งยางอยู่ทั้งแนมไปวิ่งหน่อยนี่
อืม
แม่นบ่บ่โลนึงเฮ็ดพันหนึ่งโลนึง
ครับ
แล้วยูเทิร์นรถมาเฮา500
อืม
你在那边休息好了，拜拜。
ประมาณอีก600 เมตรมีหยังข้างหน้าบ่
下雨不要再去。
เด็กน้อยก็มาย่าง
你确定？
ผมว่าไปหน่อยมันดังแซ่
森林那边好玩。
ก็บ่มีหยังอะเนาะมาย่างซื่อๆนี่ออกกำลังกาย อ๋อตอนนี้หมองนั่งเล่นนะ อืม เฮ้อมีหมองนั่งพักผ่อนพร้อมบัดนี้ เออ ค่ายยุทธศาสตร์
มันไม่หูผมเลย
อืม
มันหูเลยจริง
อืม อืม
ที่ลองเบิ่งหน้า
ออกกำลังกาย
我们介绍一下就好。
นี่เป็นจุดพักผ่อนก็เจ้าครับย่างมาได้กิโลครึ่ง จะมีจุดพักผ่อน กิโลครึ่ง มีอย่างนั้น
เป็นหุบ
บ่
เออมันเป็นหุบเขา
มีทางลงติ
มีอยู่แต่มันไปคนละทางนะ
โอ้ไปลงสั้นแท้
ไปหม้องไหน มีคนอ๋อมีคนขึ้นกันมีหลายทางพี่น่ะ
อืม
มันทุนไปพุ่นบ่
ไปหุ่นไปใส่อีกบัดนี้
ป๊าดหลายหม้อง มันเป็นหุ่นบ่มัน
ไป
พูดยาวๆมัน
เดินหน้าต่อ
ยางอยู่
ไปดูให้สุดปลายทาง
เขาก็ไปเรื่อย
คนเขาเจ้ามาย่างออกกำลังกายมา
之前去爬山，爬7个小时。
คือเรื่องคือ
อืม
然后而且
ไปเดินต่อ
假如你要下载那种不能，他下载之后会跟你讲哦，那个不能，那个不能。
ไปต่อ ไปจักหน่อย เบิ่งมีหยัง
那边可以。
บ่เมื่อยปานใดเนาะออกกำลังย่างเล่นไป
อืม โอ้ยลงเขาเด้อบาดนี่พี่น้องเอ้ย
差一步了，几个不行。
เวลามาเขากลับมาทางนี้บ่
เออกลับมาทางเก่าเด้ก็ย่างสอนขึ้นเด้
เนี่ยเขาย่างไปสุดหม้องไหนของเขาพุ่นเขา
สุดอยู่บ่
จักเลย มีคนไปเรื่อยเขาย่างเรื่อย
เจ้ามาออกกำลังกายกันล่ะปีนเขาเนาะ นั่งข้างนอกก็มี
อ๋อมันสิไปเรื่อยมันสิเป็นหม้องเวิ้งหม้อง ธรรมชาติอิหยังคือจั่งใดบ่
อืม
มื้อนั้นก็ย่างมาฮอดอยู่บ่พี่ไปพุ่น
บ่ฮอด <laughs> เนี่ยนี่1 กิโลเมตรมีหยังอีกเนี่ย
เออนั่นน่ะพันเหมือนมันสิเป็นเมตรหนึ่งเมตรหนึ่ง
哎呦，跟你认知不同啊，讲他啊。
อืม โอ้ยสันทีรีแล้วบัดนี้
500 เมตร
หุบเขา 300ยอด
1,000 เมตรก็เป็น1 กิโลนี่ก็โลเดียวนี่
ว่ามันอีกกิโลหนึ่งสิมีหยังบ่ ห้างต่อบ่นี่วันเทิงหัวนี่
พี่อ๋อนั่นบ่
ห้างมดบ่
ทางมดพี่มดดำมันทางมดดำบ่ โอ้แต่ตัวนี่โอ้คนเข้าบ่ได้เลย
อ๋อนึกว่ามันห้างต่อซะดอก
บ่ทางมดดำมดหยัง ตัวบ่ได้เจ้าตัวโอ้คนเข้าใกล้บ่ได้มัน
那个叉三宝
34岁。
สูงตัว
啊？3岁。
นี่ทางเกี่ยวมาเบิดเลยนะหมู่น่ะ
มันสร้างมันยิ้มมียิ้มเนาะยิ้มเออยิ้ม
ก็สิมีเบิดหั่นล่ะ
จังหวะ
红男绿吧。
โอ้ยมีผักยอดผักกินได้เนาะ
ออกกำลังกาย ออกกำลังกาย ผาซาน
เอาโค้งมาโค้งมันหมดเลยโค้งว่าเดียว
<coughs> พูดลงเขาแล้วบัดนี้
มันมีทางล่างยางตรงพุ่นหมด
ฮะ จักเหลียว
อ๋อ บ่มีหรอกว่าเฮ็ดจังได๋ นี่ว่าเขาย่างไปไส
ไปอีกจักหน่อยบ่อันมันบ่สุดจักเทื่อก็กลับเฮา
หมูพี่เขาย่างมันเจ้าหม่องจอดรถเฮาก็ลองเบิ่งเขาย่างไปได้เขาลองเบิ่งมันเป็นจังได
เออ เขาก็ย่างมาหม้องจอดรถคือกันนั่นล่ะ
เขาย่างไปย่างกันยังไงเขากลับ
ย่างออกกำลังกายนะปีนเขาเนาะ
เขาหามาหาเที่ยวหาย่างเข้าเด้
กิจกรรมปีนเขา
เนี่ยลงตัวนี้
อืม โอ้ดีนะใส่เสื้อผ้าใบมาใส่
หมอดีนั่นเดี๋ยวพี่มันเลือกคืนนี้มันต้องใส่ เกี่ยวใส่งามดี กินเขาใส่
คนคือหลายแต่อ้วนอยู่พี่ โอ้วิวนี่งามดีเว้ย
มันไปทางไหนเลยเนี่ย
พุ่นน่ะคนทางหน้าเจอก็แซวอยู่
ยืนเล่นยืนเป็นงานมายืน
อืม
กินเองว่า ไปที่หยัง อ้าโค้งสิ
อีกหน่อยดู แต่ก็มาแล้ว
เออยาวก็
อย่าให้เขาตัวได้ โอ้ยเฮ็ดดีเนาะ โอ้มันวิว วิวจากยอดเขาครับ <coughs> วิวจากบนยอดเขา
เป็นหุบเป็นแอ่งลงมา
อืม ไป
就以前不是要写一些有的没什么。
มันจะมองเนาะ
โอ้วิวนี่อ้วน
ที่ยืนถ่ายไปทางไหนเลย
อืม
ยืนถ่ายไปทางไหนมอง
嗯，
嗯。
哦，这里刚好可以看到。
就那风车那里啊。
ไม่ใช่ทาง
เบิ่งวิว สวยงามเลย
他已经没办法了。
ไป
บ้านเขาอยู่ตรงสูง
นี่เขาต้นจำปา ปลูกต้นจำปาเดี๋ยวข้างหลังนี่เด้
อ๋อเห็นเลย
อืม
นี่ยัง
ต้นนั้นหยังเกาะ ต้นหยังเกาะ
บ้านเฮาเนาะเออไม่บ้านมันจะเอิ้นบอกจริงๆ เขาปลูกไว้
จำชื่อบ่ได้ละ
นี่นะ
对啊，明明都没有那么蓝的天空，然后变自动变，拍起来都超蓝的。
อืม
อืม
อิหยัง
ผมยังอยู่
ที่ปากถ้ำพร้อมเนาะ ปากถ้ำป้อมปราการ ป้อมทหารเก่า
อ๋อไปอยู่นี่
โอ้ยหน่อไม้หาหน่อไม้มาแกง
มันมีเห็ดได้มีหน่อไม้บ่ปลาเนาะ
<laughs> นี่แต่ปลาหน่อไม้บาดนี่โอ้ย
เห็ดเฮิดเขาบ่ขึ้นเลยแต่ปลาหน่อไม้
<laughs>
ดินก็เปียกกันเขาบ่ขึ้นมันหนาบ่
อืม
ดินก็เปียกอยู่เด้อ แม่คงเสียเนาะ
ปลาหน่อไม้
เนี่ยเห็นมันเป็นขามันบ่แม่นน่ะ
โอ้แม่น
มันเป็นขาปลาขาหยัง
ไปเดินเขา10 กิโลเมตร
โอ้ไม่ตามภูเขาจังซี่ หน่อไม้บ่มีดีเลย
แล้วถ่ายหยังถ่ายดอกไม้
นี่ดอกไม้
โอ้เบิ่งหม่องนี่ไหมเบิ่งหุบเขาไหม ลงลึกขนาดเลย
打100、200，有270，直接打死他的。
อิหยังนี่โอ้ภูเขาแข็งเลยทีเดียว
อิหยังนี่ปล่องน้ำบ่
เจ้าบ่มันแรง
ปล่องน้ำบ่หรืออิหยัง ถ้ำอิหยัง
มาถึงอุโมงค์นี่
โอ้ เป็นปล่องอันนั้น
กองหลบอย่างวะ
ปล่องหลบภัยบ่
เพราะว่าท่านมีเครื่องบินมีอย่างมากเลยเขาหลบ
那个曲线它。
ผมเสียกันบ้าง
โอ้ยเดินมา5-6 กิโลแล้ว
เดี๋ยวรีวิวข้างบนในไทยนะ ไม่กอง อ่ะ โอ้โหรีวิว
โอ้ขึ้นอีกวันนี้ ขึ้นอีกแล้ววัน
ที่ไปถ่ายบนที่มีวิว
จุดพักผ่อน เบิ่งเทิง มีอย่างอีก ชีวิตมีแต่ขึ้นกับขึ้นครับไม่มีลง
ที่ยืนเออถ่าย
ขึ้นอย่างเดียวไม่มีลง เพราะมีอย่างมีสวนมีไร่มีอันทั้งเทิง โอ้ยวิวเขาเจ้ามาเบิ่งอยู่พี่ ชมวิวเมือง เป็นอย่างนี้นี่เอง เขาเจ้ามาเบิ่งวิวเมืองพี่น้อง มองนั่ง ขึ้นไปทางเทิงเลย สุดละมั้งสุดแค่นี้แหละ
ไม่เห็น
สุดแล้วสุดลูกหูลูกตาเลย
สุดเลย ว่าสุดแล้ววะเนี่ย
สุดแล้วมั้งนี่เป็นร้านค้าแล้วเนี่ย เกือบฮอดอันทางไปทะเลตัวนี้นะเดี๋ยวอีกหน่อยเดียวนึง
เออน่ะ
<laughs>
มีเรื่อง ฮอดทะเลเฮาเรื่องทางมัน
โอ้สุดลูกหูลูกตาเลยเนี่ย วิวสวยงาม
มีตัวยางกลับเลย หมอยางข้างกลับนี่ร้าน
เนี่ยเขาเจ้าขึ้นทั้งร้านอาหารเอาไว้เบิ่ง
เป็นร้านนี่
แดดกระจายพี่น้องเอ้ย
เจ้าตัวเป็น
อ๋อมีร้านค้า
ก็ยาง
สุดปลายทางก็มีร้านค้าพี่น้อง
ค่าดีเขาโอ้ เวลาขนเขาไม่ต้องนอน
สุดปลายทางก็มีร้านค้า
คือเขามีข้างเขาจะหาเวลาเขาขนมาเขาขนมาตรงไหนของ โอ้เขาเป็นมูอย่างนี้ต้น
เนี่ย 2117.1 สูงจากน้ำทะเล
他生意还不错啊，而且他对面有开那个啊。
โอ้มีหม่องจอดรถทางใต้นี่อ้วน เด้
เออโอ้ ว่าอยู่คือมีร้านค้าหัวรถเขาขึ้นมาเห็นตัวพี่นี่แต่มันขึ้นมาบ่ได้หลายคันมันเต็ม
สุดลูกหูลูกตาเลย
ที่ทะเลพุ่นนี่
360 องศา สุดแล้วแดนสยาม ขึ้นได้บ้างบ่ ไปดูข้างในซิมีอะไร โอ้พระเจ้ามานั่งข้างใน นี่เป็นร้านอาหารพี่น้อง
แค่นี้
เข้าไปอยู่บ่ขึ้นทางเทิงปะคนหลาย
เขาขึ้นทางไหนล่ะพี่
คนหลายหดขึ้นทางเทิงเนาะ
ลูกของมาขาย
คนเยอะ เดี๋ยวมองข้างหน้าบันไดนี่ร้านกาแฟนี่ นั่งร้านกาแฟเดี๋ยว
อืม
ร้านกาแฟบนยอดเขา
ขึ้นมา
สวยๆ
ตัวพี่
โอ้บนยอดเขาก็มีที่เที่ยว สวยงาม นั่งกันนน
นั่งก็เทียบ
เออนั่งพักมีแห้งกันบัดนี่
มันกินน้ำกินข้าวกัน
เฮ้ย
มันจับกัน
สวยงามพุ่นนะขึ้นไปอีก เขาเจ้ายังขึ้นไปอยู่ สถานที่ท่องเที่ยว
มันเพียงเป็นน้ำกระเหลี่ยว
ไปให้สุดมาให้ถึงไปให้สุด
นี่หมองนั่งตัวนี้เฮ้ย นี่นั่งบนอยู่ ตัวบุ้งขาย
อ๋อเขาเจ้าปิด
ก็คือ ที่คนเป็นของขาย
เออ อ๋อเขาเจ้าปิด
ทุกวันที่อาจเป็นร้านขายอย่าง
เป็นร้านอาหาร วันหยุดเขาเจ้า
นี่มันคนง่ายมันอยู่ใน
ทางนี้เด้
ถูกอะไรอย่าง
ยังเทิงก็มีคนเนอะ วันหยุดเขาเจ้าก็หยุดไปนำเนาะ ไป
ว่าพี่ว่าเปลี่ยนแต่ก่อนอาจจะเป็นร้านขึ้นมา
เป็นร้านอาหารนะ
เขาเพียเป็นหมองกัน โรงเรียนมันอยู่นี่ห้องจังซี่ก็ได้เป็นล็อกๆๆให้เตานอน
อืม
โอ้คนนี่
ร้านอาหารอยู่เทิงยอดเขาพี่น้อง
เขาย่านลมบ่พี่เขาบ่กล้านี่ นี่เป็นล่ะพี่แต่ก่อนมีไฟ
ร้านอาหารบนยอดเขา
เนี่ยมีฟงมีไฟพร้อมแสดงว่า
好，再往后面一点，这边是相对是比较高点，没错吧？好哦。
แต่ก่อนเป็นร้าน โลก ที่รถเขาขึ้นทางหันหลัง
เออ รถมาจอดแค่นั้นแล้วเราขนของขึ้น
พ่อว่าเขาขึ้นมาคนขึ้นมาทางไหนเพราะว่ามันเขายามพุ่นเป็น2 เมตรเนาะนี่โลกลัวได้หรือว่านี่
กลับแล้วครับผมสุดท้ายปลายทางแล้ว
โอ้พี่สุดเหรอ
เออ
นั่นเป็นหมองรถเขาขึ้นสุดเลย
มาแค่ร้านอาหารแค่นี้เนาะ
มันนำกินยัง ขายย่ำขายลาบกินเนาะ
หืม
ต้นนี้คิ้วเหม็นนี่
ต้นใบหูเสือ
ไอ้ดีเจ้าปูน้ำสวนตายหมดแล้ว
来，进来前先到我们前面注意一下哦，前面客人柜台有菜单，可以拿出参考位置店，参考备注取餐哦。
ลง
ไปใส่มาพี่ <laughs> ลงแล้วพอ
อ่ะพี่ไปทางนี้บ่
<laughs> อืม
我们各回山镇上方我们上面来到这个
ไปกลับบ้าน คลิปนี้ก็ขอจบไว้แค่นี้นะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจที่แวะเข้ามาเยี่ยมชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดเป็นกำลังใจด้วยนะครับผม สวัสดีครับ เฮ้ย